สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับครูอภินันท์ก็มาพบกับนักเรียนเช่นเคยนะนำวิชาภาษาอังกฤษมาสอนให้คลิปละหนึ่งหน้า สอนตามหนังสือเลยนะครับหยิบหนังสือขึ้นมาหน้า สี่สิบเก้า หนังสือ New Say Hello to นะครับสำหรับนักเรียนชั้นป สอง เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับคำสั่งที่สามสั่งก็มีคำสั่งว่า look listen and and learn แปลว่าอะไรครับนักเรียน look แปลว่าดู listen แปลว่าฟัง and แปลว่าและ learn แปลว่าเรียนรู้นะครับ ก็มีประโยคภาษาอังกฤษขึ้นมาประโยคหนึ่งว่า Tom is talking about his family คลิปก่อนหน้านี้เรียนมาแล้วนะครับ ประโยคนี้จำได้ไหมครับ Tom คือชื่อของนักเรียนคนหนึ่งชื่อว่าทอมนะครับ is talking แปลว่ากำลังพูด about แปลว่าเกี่ยวกับ his family แปลว่าครอบครัวของเขานะครับคำแปลมาเลย ทอมกำลังพูดเกี่ยวกับครอบครัวของเขานะครับ ก็กำลังอบอกนะครับว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับท่านเป็นอาชีพทำงานอาชีพอะไร ท่านมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรเป็นต้นนะครับ ดูภาพแรกกันนะครับนะ ภาพแรกนี้ F A T H E R ก็คือใครครับ คือคุณพ่อนะครับนะ father นะครับแปลว่าคุณพ่อ Here is my father here นะครับนะแปลว่านี่นะครับ H E R E แปลว่านี่ ส่วนขีด S อย่างนี้ก็ย่อมาจาก is อีกเช่นเคยนะครับนะ ที่แปลว่าเป็นอยู่คือ แต่ในประโยคนี้เราแปลว่าคือนะครับ หรือแปลว่าเป็นก็ได้นะครับนะ แต่แปลว่าอยู่ไม่ได้นะ Here is my father นะครับ ก็แปลว่านี่คือคุณพ่อของฉัน หรือนี่คือคุณพ่อของผมอะไรก็ว่าไปนะผู้ชาย แต่ส่วนมากคุณครูก็จะแปลว่าของฉันนะ He is a doctor นะครับ He is ตัวนี้ก็ย่อมาจาก is อีกเช่นเคยนะครับ ทีนี้ is ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าคือแล้วนะ แปลว่าเป็นนะลูกนะนี่นี่คำแปลดูคำแปลที่คุณครูแปลให้นะครับ he นะครับ แปลว่าเขาผู้ชาย แต่เราแทนนะครับ คุณพ่อเรียกท่านเรียกคุณพ่อว่าท่านก็ได้นะครับนะ สุภาพดี ท่านเป็น a doctor เป็นคุณหมอนะครับ is แปลว่าเป็นนะครับ doctor นะครับ คุณหมอ คุณหมอเนี่ยคนเดียวนะครับ ต้องใส่ article a นำหน้านะครับนะนักเรียนนะนี่คือหลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ เราจะเขียนว่า he is อ่านเป็น he is ก็ได้นะครับนะ ถ้านักเรียนไม่คุ้นว่า he is แต่ความจริงแล้วเขียนย่ออย่างนี้ก็อ่านว่า he's นะครับ ก็ไม่อ่าน he is นะ he's a doctor พูดเร็วๆเป็น he's a doctor นะครับอ่า ออกเสียง s กับออกเสียงอะเป็นสะไปเลยนะ He is a doctor อ่าพูดเร็วๆอย่างนั้นนะครับ ท่านเป็นคุณหมอ He is handsome handsome นักเรียนน่าจะแปลออกนะครับนะ เคยได้ยินไหม handsome หรือมีใครเคยยอนักเรียนบ้างไหมว่า you're handsome นะครับ handsome แปลว่ารูปหล่อนะครับนะ แปลว่าหน้าตาดี เพราะฉะนั้นทอมก็เลยบอกว่า นี่คือคุณพ่อของผม นี่คือคุณพ่อของฉัน ท่านเป็นคุณหมอ ท่านหน้าตารูปร่างหน้าตาหล่อทีเดียวละอ่าแต่คุณครูเขียนว่าท่านรูปหล่อนะ โอเคมาถึงคุณแม่ M O T H E R mother แปลว่าคุณแม่ He uh, here is my mother แปลว่าอะไรครับ แปลว่านี่คือคุณแม่ของฉัน She's a teacher แปลว่าอะไรครับนักเรียน แปลว่าท่านหรือว่าแปลว่าหล่อนนะ ท่านเป็นเป็นอะไรครับ เป็นคุณครู She's pretty pretty แปลว่าอะไรครับนักเรียน นักเรียนเคยได้ยินแต่คำว่า beauty หรือว่า beautiful มันแปลเหมือนกันนะครับลูกนะ pretty กับ beautiful แปลว่า สวยนะครับ นี่คือคำแปล คุณแม่นี่คือคุณแม่ของฉัน ท่านเป็นคุณครู ท่านสวยนะครับ โอเคไปต่อ ทีนี้ภาพที่สามเป็น brother brother เนี่ยแปลได้ทั้งพี่ชายและน้องชาย เอาเป็นว่าคุณครูแปลให้ว่าเป็นน้องชายก็แล้วกันนะ Here is my brother แปลว่าอะไรครับ นี่คือน้องชายของฉัน He is a student. He is a student. เขาเป็นอะไรครับ เขาเป็นนักเรียน He is naughty. He is naughty. อ่าบรรทัดล่างสุดนะครับนะ ตั้งแต่ handsome นะครับนะ คุณพ่อ handsome คุณแม่ pretty เนี่ยคำว่า handsome รูปหล่อกับ pretty สวยงามเนี่ย เป็นคำอะไรครับนักเรียน ภาษาไทยเรียกว่าคำคุณศัพท์หรือคำวิเศษ ภาษาอังกฤษเรียกว่าคำ adjective แล้วคุณครูบอกว่าให้ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้น แล้ว verb to be นั้นไม่ต้องแปลนะครับ ไม่ต้องแปลว่าเป็นอยู่คือ เพราะฉะนั้น he is naughty naughty ก็เป็นคำ adjective นะครับ แปลว่าซุกซนนะครับนะ แปลว่าซุกซน เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนซุกซนนะครับ หรือว่าเขาซุกซนเฉยๆนะครับ ไม่ต้องแปลว่าเป็นอยู่คือนะคำว่า is เนี่ย เพราะฉะนั้นคำแปลมาเลย พี่ชายหรือน้องชายนะครับ นี่คือพี่ชายของฉันอ่ะคุณครูแปลว่าเป็นพี่ชายนะลูกนะ เป็นพี่ชายโทษทีนะจำไม่ได้ว่าคุณครูเขียนว่าพี่ชายหรือน้องชาย เมื่อกี้คุณครูพูดไปว่าเป็นน้องชายอ่ะเป็นพี่ชายนะครับอ่ะไม่เป็นไร เขาเป็นนักเรียน เขาเป็นคนซุกซน นะครับดีไหมครับนักเรียนไม่ดีนะครับนะ He is naughty อย่าซุกซนเกินไปนะครับนะ เดี๋ยวอันตราย เอา sister อันนี้น้องแน่นอนนะครับเพราะยังอยู่ในเปลอยู่นะ ไม่ได้เป็นพี่สาวแน่นอนนะครับเพราะ sister เนี่ยแปลว่าทั้งพี่สาวและน้องสาว Here is my sister. Yes, my sister. นี่คือน้องสาวของฉัน She's a baby. หล่อนยังเป็นเป็นอะไรครับ baby เป็นเด็กทารกหรือว่าเป็นเด็กน้อยอยู่นะครับนะ baby. She's cute. C U T E อ่านว่า cute ความหมายคล้ายกันนะครับนะกับนักเรียนนักเรียนนะครับ กับคำว่า beauty หรือกับคำว่า pretty เนี่ยคล้ายๆกันนะครับ cute แปลว่าน่ารักนะครับนะ ก็เลยแปลว่ามาเลยคำแปล พี่สาวหรือน้องสาวนี่คือน้องสาวของฉันคำว่า sister นะคุณครูแปลว่าพี่สาวหรือน้องสาว และประโยค Here's my sister นักเรียนดูคำแปลแต่ละแต่ละบรรทัดนะครับนะ sister ก็คือคำแปลด้านบน Here's my sister ก็คือบรรทัดที่สองนี่คือน้องสาวของฉัน She's a baby นะครับนี่พอคุณครูลากเมาส์มาจะมีเครื่องหมายนี้มาบังนะครับ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยด้วยนะ โปรแกรมตรงนี้มันขึ้นตัวดำขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นเมาส์คุณครูไม่ได้ไปชี้ตรงบรรทัดก็ไม่เป็นไรนะหล่อนเป็นเด็กทารกวงเล็บเป็นเด็กน้อยนะครับ She's cute หล่อนน่ารักนะครับ โอเคมาที่ตัวทอม ทอมนี่ก็คือชื่อของผู้เล่านะครับนะ ผู้ที่บรรยายบอกมาคุณพ่อคุณแม่น้องชาย พี่ชายนะครับ และก็น้องสาว เพราะฉะนั้นตัวผมเองชื่อว่าทอมนะครับ ก็เลยรายงานตัวเองว่า I am Tom. I am Tom ฉันคือทอม หรือฉันชื่อทอม หรือฉันเป็นทอม แต่ว่าฉันเป็นทอมในภาษาไทยนี่ฟังยากอีกนะครับ เดี๋ยวเขาหาว่าผู้หญิงเป็นทอมอะไรไม่เกี่ยวนะครับนะ แปลว่าฉันเป็นทอมก็ได้นะครับหมายถึงว่าฉันคือทอม ฉันชื่อทอม ฉันเป็นทอมคือฉันเป็นคนชื่อทอมนะครับนะ I am a student ฉันเป็นอะไรครับ เป็นนักเรียน I'm smart นี่นะครับ จุดเด่นอยู่บรรทัดล่างสุดนะครับ smart แปลว่าอะไรครับนักเรียน ก็แปลว่าหล่อนะครับนะ คล้ายๆกันกับคุณพ่อนะครับที่ใช้คำว่า handsome handsome ก็แปลว่าหล่อ smart ก็แปลว่าหล่อ แปลว่าดูดีนะครับนะ smart เช่นคำว่า smartphone เนี่ยไม่ได้แปลว่าโทรศัพท์หล่อนะเพราะ phone แปลว่าโทรศัพท์ smartphone ก็คือโทรศัพท์ที่ดีนะครับนะ ที่ดีที่ทันสมัยอะไรก็ว่าไป แล้วแต่จะแปลนะครับนะว่าไปคู่กับอะไร smart มาคู่กับนักเรียนก็รูปหล่อ แต่ถ้า smart ไปคู่กับโทรศัพท์ก็ต้องโทรศัพท์ที่ดีนะครับที่ทันสมัยอะไรอย่างนั้นนะครับ โอเค จบแล้วหรือยัง จบแล้วด้วยนะครับนะหน้า สี่สิบเก้า นักเรียนลองอ่านดูนะครับนะคุณครูไม่ได้เขียนคำอ่านให้ Brother นะครับ Here's my brother he's a student he's naughty. Sister here's my sister she's a baby she's cute. Tom I am Tom I am a student I'm smart. ลองพูดดูนะครับคำแปลคุณครูก็แปลให้แล้วอ่ะจบหน้า สี่สิบเก้า ไปต่อหน้า ห้าสิบ เลยครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.